ครับผมกับสวัสดีครับผมกับสวัสดี FC นะครับบ่ว่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมบ่ลองก็ขอขอบคุณกำลังใจหลายๆนะครับเนาะเพื่อนๆ FC นะครับ ครับผมก็มาพบกับบ่ลองกับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับหรือว่าหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับผม ก็เป็นสูตรมัดรวมนะครับในนอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับเป็นสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับพี่น้อง ครับผมก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับเบาหลองก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะครับผมเมื่อวานนี้ก็สูตร1เม็ดเดียวนะครับ พี่น้องก็แตกกระจายเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเนาะ แตกกระจายเลยนะครับเนาะ เอามารับชมผลกันเลยนะครับนอยพิเศษนะครับเพิ่นออก 390 กับ 32 นะครับ แล้วก็นอยปกติออก 711 กับ 16 นะครับ นอย VIP ออก 611 กับ 20 นะครับพี่น้อง กะส่วนนอยพิเศษนี่ รุดนะครับพี่น้องรุดนะครับผม รุดเนาะแต่ว่ามาเข้านี่พี่น้องในนอยปกตินะครับพี่น้อง 11 นะครับผม เต็มๆเลยเนาะ11 นะครับผม แล้วก็ 16 นะครับพี่น้องแล้วก็ 16 นะครับ นี่ครับผม ก็สรุปแล้วนอยปกตินี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ ส่วนนอย VIP ก็มาเข้า 11 อีกรอบครับพี่น้องเพิ่นออก 11 นะครับออกตัวเติมนะครับพี่น้อง ส่วน 20 นี่หลุดไปนะครับ กะเมื่อวานนี้สรุปแล้วก็เข้า2นอยนะครับพี่น้องแตกบนแตกล่างนะครับ ไอ้นอยปกติออก 11 นะครับแล้วก็ 16 เนาะแล้วก็นอย VIP 11 นะครับผมก็ดีใจกับพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมนะครับงวดประจำวันที่ 22 ต่อเลยเนาะและ23 นะครับเนาะประมาณ 22 นะครับเนาะ มารับชมกันเลยนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวบอลองชอบ เด่น 1 เด่น 7 นะครับรูด 7 นะครับพี่น้อง เด่น 1 เด่น 7 รูด 7 นะครับเนาะสลับมานี่ ก็จะมี 71 นะครับเนาะ เอาคือเรา 70 เนาะวันนี้เนาะพี่น้อง 70 นะเอา 72 นะครับ 73 74 นะครับ แล้วก็ 75 76 77 แล้วก็ 78 79 นะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่นจับคู่ 3 ตัวนะครับ จับคู่ 3 ตัวก็จะมี 079 นะครับผม 9 นะครับ แล้วก็จะมี 471 นะครับ แล้วก็ 878 นะครับผมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าบ่ลองก็บ่มีทางรู้ได้นะครับว่าแนวทางเพิ่นสิออกตัวใดเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับที่ชอบก็ตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ71 นะครับ 71 แล้วก็ 78 78 79 นะครับผมแล้วก็ ชอบเบิ้ลอยู่นะครับกับบอแน่นะครับเป็นน้อง 77 นะครับเนาะ ส่วน 3 ตัวนะครับที่ชอบก็จะมี 079 แล้วก็ 471 นะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง FC นะครับผมเนาะนี่ครับผม ตัวเน้นที่บอลองชอบนะครับก็มี 71 77 แล้วก็ 78 79 นะครับแต่ว่า คิดว่าในนอยมือนี้นะครับก็จะเด่น 7 นะครับมี 7 นะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้กับบอลองก็ขอแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับเห็นยอดไลค์นะครับยอดไลค์กับยอดวิวกับแห่งมีกำลังใจนะครับพี่น้องหาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ